ที่ตักขยะหัก แยกออกเป็นสองชิ้นแบบนี้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ ให้ไปหาไม้ไผ่ที่มีขนาดรูเท่ากับตัวที่ตักขยะประมาณสามสิบเซนความยาวของตัวไม้ไผ่ แล้วดันลงไป หลังจากนั้นให้หาน็อตเป็นสกรู สกรูเกลียวปล่อย ยิงเข้าไปเพื่อที่จะทำการยึดให้ที่ตักขยะมันแน่น เวลาเราเอาไปใช้งานมันจะได้ไม่หลุด เราจะยึดฝั่งนี้สองตัวเพื่อความแน่นหนา เอาสกรูเกลียวปล่อยแบบไหนก็ได้ อันนี้เป็นหัวเบอร์แปด หรือใครมีหัวที่เป็นไขควงหัวแฉกก็เอามาขันได้เลย อีกฝั่งหนึ่งก็ให้ดันที่จับไม้ตักขยะไปเสียบ แล้วทำการยึดน็อตเช่นกัน ยึดสองตัวเพื่อความแน่นหนา แค่นี้ที่ตักขยะของคุณก็สามารถใช้งานต่อได้แล้ว มีความแน่นหนาและคงทนด้วย ไม่หักไม่งอ